มือซ้ายให้โชคขอเป็นสะพานบุญบอกกล่าวเล่าถึงท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ ที่วัดทุ่งรีตำบลทับหลวง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมให้แล้วเสร็จกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางวัดทุ่งรียังขาดปัจจัยในการก่อสร้างอีกมากเลยนะครับ ความคืบหน้าการก่อสร้างตอนนี้ บันไดทางขึ้นไปไหว้สมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่เนี่ย สำเร็จไปเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ผมจึงอยากขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมบริจาค ทรัพย์คนละเล็กคนละน้อยคนละห้าบาทสิบบาทตามกำลังศรัทธาของทุกท่านที่ท่านมีอยู่ เพื่อร่วมค้ำจุนศาสนาด้วยกันนะครับ
พระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้ หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้เลยนะครับ นี่เป็นหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีโดยตรง ท่านสามารถสแกนบริจาคได้โดยตรง เข้าวัดตรงๆ ผลบุญนี้ก็จะถึงท่านตรงๆ เช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกแปด นะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์แนวทางเลขธูป ของพ่อแก่ด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ เช็คผลเลขธูปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด ก่อนนะครับ เลขธูปวันจันทร์ เลขธูปพ่อแก่ เลขเด่นขึ้นมา ศูนย์สองแปด ศูนย์สองแปด ผมมั่นใจว่ามาแน่ มาต้องมีต้องมาตัวทั้งสองตัว ใช้เป็นเลขเด่นก็ได้ ผมบอกอย่างนั้นนะครับ หรือเอาไปจับคู่ก็ได้ แต่ถ้าให้ชัวร์ๆเนี่ย ผมมั่นใจว่าเอาเป็นเลขเด่นเนี่ยใช้งานได้เลย เลขธูปขึ้นมา ศูนย์สองแปด ผลสรุปลาวพัฒนาออก หนึ่งสองหก ล่าง หนึ่งหนึ่ง สองมาบน นะครับ เด่นสองมาบน สองหกบนนะครับ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับที่ผมนำเสนอให้ท่านได้พิจารณาก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าเลขธูปของผมเนี่ยจุดขอพ่อแก่เนี่ยไปตรงกับเลขสูตร เลขสูตรเลขเด่นนะครับ วันนั้นน่ะเลขมาแน่ หวยลาวพัฒนามาแน่นะครับ อย่างเลขสูตรวันจันทร์น่ะเด่นสองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้านะครับ ของพ่อแก่เนี่ย ศูนย์สองแปดชนกันที่สองศูนย์ มาบนสองหก ท่านลองดูเลขธูปวันนี้นะครับ ลองดูเลขธูปวันนี้ว่าตรงกับเลขสูตร ลาวพัฒนาที่ผมลงไปก่อนหน้านั้นคลิปก่อนหน้านั้นน่ะ ตรงกันไหมถ้าตรงก็เอาไปเลขเด่นได้นะครับผมมั่นใจว่า น่าจะทำให้ท่านมีทรัพย์รับโชคแล้วก็ใช้เลขเด่นตัดเลขชุดจากชุดของท่านมันจะได้เหลือน้อยลงไงฮะ ลองลองพิจารณาด้วยนะครับ ตัวแรกเลขสองครับ เลขธูปตัวแรกเป็นเลขสองนะครับเป็นเลขสอง สำหรับท่านที่ต้องการบูชาวัตถุมงคลนะครับต้องการเหรียญพ่อแก่ตอนนี้ผมเหลืออยู่สองเหรียญสุดท้ายแล้ว สองเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับถ้าท่านใดอยากได้ เหรียญพ่อแก่ก็ทักมาตามเบอร์ไลน์นี้นะครับตามเบอร์ไลน์นี้ แล้วผมจะสมนาคุณด้วยแนวทางตัวเลขนะครับ ฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนี่ยสี่สิบห้าวันเต็มๆเลยนะครับ ให้ท่านไปดูไปลุ้นตอนนี้ฮานอยเข้าดีเหลือเกินนะครับเข้าวันละ สองสาม รอบ สองสาม รอบติดๆกันมาสี่วันแล้ว ฮานอยเมื่อยี่สิบสามวันจันทร์นะครับยี่สิบสามวันจันทร์วิ่งรูดสี่กับหนึ่งเจาะสี่ศูนย์ สี่สอง สี่เก้ากันหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า ผลสรุปพิเศษออกสองสี่ศูนย์ล่างสี่แปดเข้าตัวเจาะสี่ศูนย์บน ตรงๆนะครับแล้วก็ปกติหนึ่งห้าเจ็ดล่างสองหนึ่งเข้าตัวกันหนึ่งสองล่างเต็มๆนะครับ ฮานอยเนี่ยเข้าสองรอบพิเศษแล้วก็ปกตินะแล้วก็ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์เนี่ย วิ่งรูดสองกับศูนย์เจาะสองหนึ่ง สองห้า สองหกกันศูนย์สาม ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งเก้า ผลสรุป บนออกหนึ่งสองหกล่างหนึ่งหนึ่งเข้าตัวเจาะสองหก ตรงๆเลยนะครับเกือบแตกสามตัว ให้เก้าสองหกมาหนึ่งสองหกแม่ไม่งั้นท่านที่บูชาเหรียญพ่อแก่ไปแล้วเนี่ย ยิ้มเลยมีทรัพย์รับโชคเต็มๆไปเลยนะครับ แนวทางประมาณนี้นะครับทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยไทยหวยไทยเลขพระอาจารย์ผมเนี่ยงวดที่แล้วหลุดนะครับงวดนี้ผมมั่นใจว่ามาเต็มๆท่านใดที่อยากจะได้แนวทางตัวเลขทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยไทยเนี่ยสี่สิบห้าวันเต็มๆเนี่ยบูชามาเด้อพี่น้องครับเหลือสองเหรียญสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วก็หมดกันไป ไม่มีรุ่นสองครับมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับที่ผมตั้งใจทำให้เป็นที่ระลึกสำหรับท่านที่ เป็น เอฟ ซี ของช่องมือซ้ายให้โชคนะครับเหรียญพ่อแก่รุ่นรับเงินรับทอง แล้วก็สมนาคุณด้วยแนวทางตัวเลขให้ตัดเป็นลุ้นกัน ตัวเจาะตัวกันเนี่ยน้อยชุดนะหกหางเท่านั้นเองนะครับ เลขตัว ต่อมาคือเลข เลขหนึ่งนะครับตั้งตรงเป็นเสาธงอย่างเงี้ยเลขหนึ่งนะครับเด่นเป็นสง่าเชียว ขอให้มานะครับ ขอให้มาขอให้ปรากฏตัวที่สองตัวบนอ่าสามตัวบนหรือสองตัวล่างตรงๆไปเลยนะครับ เลขหนึ่งครับ ตัวแรกเป็นเลขสองแล้วก็ตามมาด้วยเลขหนึ่งนะครับตามมาด้วยเลขหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับผมบอกกล่าวเล่าความให้ท่านฟังสักนิดว่า ตัวเลขที่ผมจุดขึ้นมาเนี่ยเป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลของผมนะครับ ผมเชื่อของผมอย่างนั้นผมศรัทธาพ่อแก่ผมเชื่อพ่อแก่ผมจึงขอพรจากท่าน ขอให้แนวทางตัวเลขที่ผมจุดนำเสนอเนี่ยจงไปปรากฏกายที่สามตัวบนหรือสองตัวล่าง หวยลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ยี่สิบห้ามิถุนายนหกแปดนะครับผมขอแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะเป็นเหมือนที่ผมขอหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ผมมีวาสนามีพรมีบารมีมากพอที่จะขอได้สำเร็จหรือเปล่าไม่ทราบ จึงนำเสนอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนำเสนอให้ท่านดูให้ท่านได้ชม ท่านก็พิจารณาเอานะฮะ ถ้าดูแนวโน้มว่าน่าจะใช่น่าจะมาก็จัดเลยครับใช้งานเลย แต่ถ้าดูแนวโน้มไม่น่าจะใช่ไม่โดนใจไม่ตรงเลขเด่นท่านก็มองข้ามนะครับ ท่านเองก็จุดได้จุดที่บ้านต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือก็ได้นะครับ บางทีดวงวาสนาบารมีคนเราไม่เท่ากัน ผมอาจจะวาสนาน้อยบารมีน้อยจุดออกมาธูปจึงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่ใจผมเนี่ยปรารถนาให้ถูกสามตัวตรงๆจังๆสักงวดนะคงจะดีเนาะ ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคจะได้มีทรัพย์รับโชคกันไปเลยก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้วกดไลค์ให้ผมกดติดตามกดแจ้งเตือนกดแชร์ให้ผม ถึงไม่กดก็ช่างฮะขอให้ท่านมีทรัพย์รับโชคเฮงเฮงปังปังรวยรวย จากทุกแนวทางที่ผมนำเสนอนะครับหรือไม่ท่านไปเห็นไปดูช่องไหนก็ตามก็ขอให้มีโชคเช่นกันนะครับ ความปรารถนาดีแบ่งปันกันไป หากเลขธูปของผมเนี่ยไปตรงกับเลขสูตร ที่ผมนำเสนอไปก่อนแล้วเนี่ย ผมว่ามานะครับบอกท่านสนิทนะท่านดูคลิปพอแก่เสร็จแล้วก็ไปดูคลิปเลขสูตรด้วยว่าตรงกันหรือไม่ถ้าตรงกันเอาไปใช้งานเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวันจันทร์ที่แล้วตรงกันที่สองกับศูนย์ มาสองฮะมาสองหกบน ครั้งนี้ตรงกันหรือไม่ถ้าตรงกันต้องใช้งานนะครับอันนี้เป็นเพียง ข้อเสนอนำเสนอท่านเท่านั้นเองนะครับ ท่านจะพิจารณาหรือเปล่าสุดแท้แต่ท่านแต่ผมเนี่ยปรารถนาอยากให้ท่านมีทรัพย์รับโชคก็เท่านั้นเองนะครับ ตัวแรกเลขสองตามมาด้วยเลขหนึ่ง ตัวนี้คงจะเป็น เลขห้านะครับโอ้ยตรงกันเป๊ะเลย เลขห้านะครับตรงกับเลขสูตรผมเดะเลยเลขสูตรผมเนี่ย เอ่อหนึ่งสองห้า เลขธูปพ่อแก่สองหนึ่งห้าอ้าวขอให้ท่านมีทรัพย์รับโชคมากๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณที่สุดสวัสดีครับ